ตอนแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยครับผมก็คิดว่าจะมาได้ตีกอล์ฟสนามสวยๆ มี connection แต่สิ่งที่ได้กลับไปเนี่ยมันเหนือความคาดหมาย
สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือพลัง พลังของคนที่ประสบความสำเร็จ
ผมได้เจอเพื่อนๆ ที่มาตีกอล์ฟด้วยกันถูกคอเนี่ยแต่กลับทำโปรเจกต์ด้วยกันได้จริงๆ
เราเป็นเครือข่ายที่หนาแน่น
นวัตกรรมใหม่ๆ จาก KMITL ทำให้เกิดไอเดียในการทำเทคโนโลยีใหม่ๆ มา implement
การได้ฟัง ซี อี โอ ระดับประเทศพูดเหมือนได้รับทางลัดทางความคิด
สิ่งนี้มันทำให้เปิดประตูใหม่ๆสำหรับผมเกิดไอเดียในการทำธุรกิจต่อยอดได้ดีมากเลยครับ ถ้าคุณคือผู้นำที่ต้องการความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด KMITL Connext คือคำตอบของคุณ
ใช่ครับ มิตรภาพและโอกาสดีๆรอคุณอยู่ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิครับ
สมัครได้แล้ววันนี้ติดต่อที่เบอร์ข้างล่าง
สมัครได้แล้ววันนี้ติดต่อที่เบอร์ข้างล่าง
แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบครับ